เราจะ
นอนแน
เละไปด้วยกั่น
นอน เดี๋ยวก็ชินเอง พวกที่ไม่ลง
เราจะเละไปด้วยกัน
พวกที่ไม่ลงนะวิธีเอาไงดีกับพวกที่ไม่ลง
กูรอบ้านดีกว่า
เอ๊ะทำไมยาน้อยจังวะ
เออผมก็
รอบ้าน
ยิ่ง
มีแค่สาม
มาคิว
กดยิ่งน้อยลงน้อยลงอ่ะ
คือสุลต่าน
อ๋อไม่พวกนี้มัน
เล่นตัวเดิมก่อนเราต้องเล่นตัวเดิมก่อน
โดนแล้วโดนแล้วแตกแล้ว อ้าว
เออไม่ตายด้วยเฮีย สี่สิบสองแล้ว
สุสานแตกแล้ว
อือ
แม่งตบกูยับ
เอ้ยหมัดมันเริ่มกดยาแล้วเหรอวะ
โอ้โหเจอกูได้ก็ลงไอ้บอยก็ลง
นี่ ลงดิก็เต็มเลยอ่ะลืมล่ำอ่ะ
หึ
กูน่าจะกูน่าจะไปเรียนของกูก็ดีอยู่นะไอ้เหี้ย
อะไรนะ เออ
เนี่ยตี เอส พี แอล สะท้อน ตีหมู่ เอส พี แอล สะท้อนดาบตาย กูขายทวนดีกว่า
เฮ้ย
พ่อเลย
กูท้อกูท้อ
เดี๋ยวเล่นดาบ ดาบไม่ถอนก็เท่านั้นอีก ไปนะ กินไปละ นั่นเรากินปะ
โอ้ยข้างนอกลืมเลยพี่ที
เล่นข้างในเราเล่นข้างในดีกว่า
ใช่ มึงต้องมาเล่นบ้านเขากูพูดตรง
เราเราไม่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเขาได้มั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยหมัดกดยาแล้ว หมัดมันเอาแล้ว
ๆหมัดไหน
ไอ้หมัดตัวนั้นน่ะไอ้หมัดที่มันมาโดนเรายำส้นตีนอ่ะ
อ๋อมึงไม่กดยาเองเปล่า
เฮ้ยผมกดครบเนี่ยเตะมันหมื่นหมื่นห้าเอง
โอ้ติดแบบม่วงอีกไอ้เหี้ยพิมพ์ส้นตีนเลยนะม่วงอีก
โอ้ไอ้นั่นหมด เนี่ยผมก็ว่าอยู่ทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแข่งแล้วอ่ะมา
ยิงช่วยอยู่แตกแตกแตก
เออเว้ย
มาอะไรอ่ะตายอยู่
เล่นวงแดงอะเล่นวงแดงไม่ต้องไปไหนนะไม่ต้องไปไหนเล่นวงแดง เล่นวงแดงเลยยืนรอแม่งตรงเนี้ย
เออได้เล่นวงแดงได้ กับหมอเด้ง
เออเล่นวงแดงเนี่ยให้แม่งมาเนี่ย
เฮ้ยหมอจะเด้งนะเฮ้ยกูอะไรของกูเนี่ยโอ้มาโคก็ไม่เปิด
ปุ๊กปุ๊กพี่เก็บกดอะไรกันมาหรือเปล่าพิมพ์ก่อน คำรามแม่งเลย
ไป กดวิ่งไม่ทัน
เอ พี แอล หรอไอ้เหี้ยเรียบร้อยแทงสวนผมไส้ไหลเลย เหี้ยมันเยอะจังวะไอ้สัตว์
ให้เลือกระหว่างจะเล่นเล่นในในบ้านหรือเล่นวงแดง
โอ้โหไอ้เหี้ยดิโยกก็ยิง
เดี๋ยวดู เราเคลียร์ข้างในก่อนดีไหม หรือเราจะ
ในบ้านเต็ม
อืม
เล่นวงแดง
เลยพี่
เขาจะจบปั้นแล้วนะ
เราจบ ให้เขาจบไปเถอะ
อยากจบก็จบไป
อ่าถ้างั้นก็งั้นก็
กูกันไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย
เออจบเถอะงั้นก็ให้เขาจบไปเลย
อยากจบก็จบไป
หลบมา
นี่ไง
ไปไป
หลบมาหลบมา หลบมาเอ้ยไอ้
โอ้โหตีเอฟ
พี่ชายผมช่วยอยู่ไอ้เหี้ยฟ้าเข้าหลัง
ของแดงหมดไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้ฟ้าเข้าหลัง
เนี่ยเล่นตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วเอาหมอฮิวตรงกำแพง
แดงหมดโอ้โหเฮียแดงหมดพอดี
เอาหมอฮิวตรงกำแพงอ่ะเอกกำแพงในบ้านเราอ่ะแล้วเรายืนตรงบันไดอ่ะพอแล้วเพราะเอกเป็นธนูเอกยิงได้อยู่แล้ว
รู้สึกหนาวพี่เอก
แป๊บแป๊บ
ซัดโอ้โหเหี้ยเยอะชิบหาย
ผม รอแดงก่อนแล้วกันงั้น
นี่อะไรพวกยอดระบบ ป่าไผ่เหรอ ป่าไผ่เปล่า
ปลอดภัยไหมไม่ต้องเอาหมอยืนข้างบันไดแล้ว ยืนข้างบันไดไว้
เคลียร์บ้านให้โอ้ยเหี้ยเคลียร์ไงอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้สัตว์ เยอะจัด
เซฟดูความทรมานของพวกผมดิเซฟ
ออกไป เขาไม่อยู่เขาออกไปแล้ว
มากูแดงแล้วไอ้สัตว์
แล้วเราวิ่งผ่านดาบกันแบบชิวๆเลยนะ
ธนู
ไงเดี๋ยวยก เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมผมจอผมค้างวะ จอผมค้างหรือมันไม่ยิง
ใกล้จะแดงแล้ว
เล่นตรงกระได
เชิญ
ห้าสิบเปอร์แล้วเออใช่เล่นเล่น
บ้านเราใช่ไหม
เออเล่นบันไดนั่นแหละ
ตรงบันได
จะได้ได้แดงด้วยไง
หมอนั่นนะจ๊ะ โอ้โหไอ้เหี้ย เอ็น พี แอล พี่อาทิตย์ยิงอยู่ มาแล้วผมมาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลย ไม่ต้องเล่นเขาบอก โอ้โหเต็มบ้านเลยมันไปฟ้องบ่พี่ที
<laughs> มันไม่ฟ้องหรอกเขาก็แบบ
ก็ธรรมะมันเยอะอย่างนี้มาแต่ไหนแล้ว
คนมัน เขาเขาว่างแล้วไงเมื่อวานเขาไปแข่งมาไง
โอ้ เขาว่างเล่นกับเราเนาะ
อืมสี่หมื่นไม่ได้ไซส์ซาด
พี่พี่เกิดนะพี่อย่าเพิ่งเกิดนะพี่รอแดงเลยผมเอาหมอมาจ่อแล้ว
เราจบบ้านเราจบบ้านมากันบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยตีหยกมายิงอีกไอ้แม่เจ็ด ปันยูปันยูโอ้ไอ้เหี้ยเจนกี้เขาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มา สะท้อนดาบอีกแก กูแค่ตีหมูเองนะเว้ยกูสะท้อนดาบอ่ะ
เชี่ยไอ้ฟักไอ้สัตว์กูจะแดงอยู่แล้วแม่ง กูสายืนแอบจะแดงอยู่แล้ว
เอาให้ไม่หน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยหมัดเหี้ยนี่ เออกูไม่เอาก็ได้นี่
โหสามหมื่นสามไม่ตายไม่กินฟักนะ
กูปล่อยให้วอลล้างแม่งเลยไอ้สัส
เออไม่เจอวอลลาก แองเยอะเกินอ่ะ เล่นไม่ได้ข้อหาเล่นไม่ได้
เราก็เล่นข้างนอกดิ
อืม โหพี่เล่นทุกทางแล้วน่ะ มีหมดกูไม่กดแล้วกูไม่เล่นแล้ว
ยิงดาบไปสะท้อนดาบอีกไอ้เหี้ย
เล่นแรงอ่ะชอบเล่นแรงแกงเนี่ย
ไม่แรงมันเล่นแรงใส่เราเหรอ
เออเล่นคนแรงเนี่ย
ครับเดี๋ยวจะเกิด
เฮ้ยผมยังไม่เคยจบปั้นคุณเลยนะครับโอ้ไอ้เหี้ยนินก็จิ้มกูจังเลย
ไม่ต้องจบ
กูเกิดไหนกูก็ตายสินะ
จบจบไปฆ่าคนก็ได้
คุยแลดาบโอ้โหอาทิมิตยิงฟรีโอ้ โอ้ยมึงเข้าช่วยกันตีปั้นใหญ่เลยจะได้จบจบไปคำพีกูหมดแล้วด้วยปะรีบไปตีด้วยปะแม่งเล่นแรงกูไม่เล่นด้วยแหละ
<laughs> ยี่ทิวงงแงจัด ยี่ทิวงงแงจัด
เล่นแรงอ่ะ คุยมึงจะหนีกูไปไหนเล่า
โอ้ยพักเองกูไอ้เหี้ย
โลหิตมันขึ้นพี่ โอ้ชินแล้วพี่ทีแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรทิวได้หรอก เขาทำได้มากสุดก็แค่นั้นแหละ
เกิดไหน
นี่นี่มันไม่มา
ผมไม่ได้งองแง ผมไม่ได้งองแงอาทิมิตอาทิมิตหรอนี่เหรอเซตบีสิบสี่นี่เหรอ
เกิดนอกนะโอ้โห
เกิดในไหมเกิดในค่อยๆไปดีกว่า
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ฟักมาโอ้โหยกิดไม่
เกิดในในพอโล่งอยู่
มีฟักกับเจ็ดเคอยู่พี่
อือหือสี่หมื่นได้ไซส์แต่สะท้อนดาบ
ได้สไตล์ เฮ้ย เฮ้ยมึงมาทำอะไรหมอพวกกูเนี่ยแม่
สวยแล้วแดงหมด
มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาบ้านเลยอยู่บ้านอยู่บ้าน
เข้ามาเข้ามาไม่เหลือแค่ไอ้นั่นคนเดียว เจ็ดเคน่ะ
หมดแล้ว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 พวกผมเคลียร์บ้านอยู่เนี่ย
เออ เด็ก
โอเค
พี่เข้ามาเลย
มันยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
เออชิวโถเราไหวชิวเฮ้ยหมัดเข้าพี่เอก
ปล่อยไปก่อนปล่อยให้มันมาดาบข้างหลัง สุลต่าน เฮ้ยดาบตีสิบสอง
สี่สิบสองไปแล้วพี่เอก
เออแตกแตก
พี่เอกติดเคไป อุ้ยฟักมาโอ้ยเฮ้ย วิ่งหมด
เกิดหมอเกิดหมอด่วนเกิดหมอด่วน
หมอยังไม่ตาย
ตั้งเกียร์แล้วเหรอ
เออโอเคแล้ว โอกาสที่เราจะแดง
หาแล้วแดงหมด เฮ้ยมีอยู่มีอยู่วันนี้ถือว่าเราได้แดงพี่ เดี๋ยวหมอยิงไกลๆกันบ้าง แต่ผมไม่ได้ทำฝุ่มข้างเลยอ่ะ คิดเอาดิ พี่นี่ครับข้างนอกเป็นไงบ้างครับพี่ชาย
พี่เพิ่งเคลียร์ไปหนึ่งชุดแล้วมันมาอีกสองชุด
<laughs> เฮ้ยกูจะแดงแล้วอย่าเพิ่งเข้ามาไอ้เหี้ยกูแดงแล้วแล้วกูแดงแล้วแล้วกูแดงแล้วกูไป อาทิตย์นี้หรออุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหหกหมื่นไม่ได้ไซส์สัตว์
ธนูอยู่บ้านสองตัวนินหนึ่งตัวดาบหนึ่งตัว
ธนูเคลียร์แล้วหนึ่งตัวแล้วก็โดนอาร์เทมิสยิงตาย
เกิดนอกไหมเกิดนอกไหม เกิดเกิดเกิดนอกแล้วฝ่าออกไปข้างตรงกลางก่อนแล้วค่อยวนกลับมายิงอ่ะ
เกิดนอกมาเกิดนอกก็ได้ ตั้งหลักเหรอ
อืม
เอาดิเอาดิเอา
ตียศตียศตียศ อุ้ยไอ้เหี้ยฟักโอ้โหเหี้ย
เนี่ย แบบนี้ดีกว่าที
ไอ้ฟักดาวตกอ่ะ
นี่เห็นไหม ทีแซ่แซ่แซ่ทวนเออแซ่ธนู แตกไป
โอ้โหพูดพูดเหมือนพูดเหมือนสั่งได้อะ
โอ้นี่ไงแช่จริงนี่ไงมันแช่พี่แน่นอนเนี่ย
พูดเหมือนสั่งได้อะ
ไอ้เจ็ดเคอยู่ในบ้านเราเกิดนอกนะ
ปันดีวะ
ผมจะเกิดนอกนะ
แข่งแล้ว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 
โอ้ไอ้นั่นยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ยยังไม่เกิดเลยมาแล้ว อันติมิดหรอโอ้ยสัตว์สี่หมื่นดาบ
เอาใหม่เอาใหม่โหแดงหมดอีกเฮียเอ้ยทำไงดีวะ
เอ้ยเสือขยี้ใจเล่นอยู่น่ะ หมอป่ะน่ะหมอหมอบูเปล่า
ธนูธนู
พี่ถามมาให้หน่อย เอาแล้วพี่เอก
แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
พี่เอกตรงนี้เอ้าไปไหนอ่ะ
ยังไม่เกิดเลย
โอ้โหแล้วจะบอกธนู ไอจิวก็ตกใจว่าธนูจริง เออเชี่ย ไม่รับอยู่กับดาบนี่สบายแล้วเหมือนกันนะมันก็ไม่กล้าตีละ เฮ้ยมึงจะรีบจบกันไปไหนแล้วเออไม่ได้กดยากันเลยหนู
อุ้ยเหี้ยสะท้อนอีกแก
โอ้ไอเฮียนินมาฟาดคุยเออ
ประมาณจะตีตีไปเฮีย
ตีมันที่
มาละเอก
แตกแตก
เจ๊เก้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 
หายหมดนะ
สามหมื่นยืนนิ่งไอ้สัสโอ้โหโวย
มัดมัดมัด ไอ้เฮียดาบตามก้นตามก้นโอ้สะท้อนอีเฮีย
<laughs>
โอ้โห ใครเอาหาอยู่บ้านอยู่อยู่ไอ้นี่ก่อนนะ
ตีโยกตีโยกตีโยกอยู่บ้านคิวกันมาเร็ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเกิด
เออยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้นไม่เกิดเลย สี่นาทีไว้พี่
ธนูธนู
ธนูตัวเอ
แข่งแล้วแข่งแล้วโอ้โห
เตะมัน
ธนูตัวเอ
กูสั่งแข่งแล้ว ตีโยกตีโยก
ตียก
เออฟันมันทิวฟันมัน
ไปเลยดาบ
ตีอยู่
คุยเลยดาบเจ็ดหมื่น
ฟันมันเออฟันมันไว้
อือ โอ้ยเฮียตายพิษติดปรสิต
หมดยัง
ยังเจเคอยู่เคลียร์ดีครับรออะไรอ่ะ
อื้อหือ วิ่งมาเอาผมละ
ฟักหรอเฮียสามหมื่นไม่ได้ตายเออตายพี่เอก
ไปเคลียร์ไปเคลียร์วงแดงไปเคลียร์วงแดง
หมดพี่หมดเที่ยงหมดเที่ยงเอ้ยเอ้ยเอาไอ้เฮีย ทำไมผมโดนสองหมื่นตายวะ
เสร็จแล้วไปเคลียร์วงแดง อ๋อมีธนูเข้ามาอีก
ใช่ ผมโดนธนูยิงสองหมื่นตาย
อ๋อ ตายไปดิสัตว์
เจอผมเล่น
อุ้ยพี่
มึง
กระถาง
เขาไม่ฆ่า
ตีธรรมดา
อะ
ใครมา
ทำเหี้ยเขาจบปั้นละ
ผมต้องเล่นกระถางไม่ไม่งั้นสู้ไม่ได้อะ
อ๋อเล่นมุมเหรอเล่นมุมเหรอมันยิงไม่ได้อะ
<laughs>
ใช่